โอ้โอ้ ว้า เปิดลองว้า ลุงไว้ลองเหยียบขวดเป่าเบิ่งดูว่าซั่น แม่นแล้วแม่นแล้ว
เลขใช้ได้ได้ครับ
แม่นวะโอ้คันเหยียบ สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสุขุสุคน
อันนี้เบรกมือเหยียบ
อ่ะมานี่ก็ เอารถออกแต่เฮือนพี่น้องเอ้ยมา
อ่า
เข้ามาวัดเนาะ ทางลุงเพิ่นก็สิสอนหลานขับรถ
เออคือตอนนี้
ทางลุงก็ได้
ตีนน่ะ
เพิ่นกำลังสอน
คือเบรก
นะอาจังใดเดี๋ยวสิ
อ่าผมก็ โอ้ต้องเอามือขวาอย่าไปใช้มือซ้ายนะมือซ้ายถิ่มไว้ชื่อต้องให้ทำงาน
ขับกล้องให้เบิ่งอาจังใดก็ เป็นกำลังใจให้ทางหลานนี่เด้อให้ทางลูกชายต้นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา เออ เอาเอาเลย
อ่ะขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่ติดตาม
คนเรียนขับรถนี่
รับชมคลิปกลับมาทางนี้อยู่ดีอ่ะสบายดีเด้อผู้ทางลุงครับเด้อสบายดีลุง
บาทแรกนี่ สบายดี
เด้ออ่ะ
ลุงกับท่านอาบน้ำตื่น
<laughs> เออเป็นยัง
มานี่เด้อ
อ่า
เออ คือ อ่าตีนน่ะแช่ไว้เบรกเบื้องนั้นน่ะเอาออกไปรถเบื้องนั้นมันสิมาชน
ตั้งใจฟังเลยลูกเอ้ย
เออ
อ่ะผู้ทางพ่อ
กายไว้ก็ได้ มันบอกคือเกียร์กับพวกเขาเกียร์กับพวกเขาเราขึ้นไปนะหมอน่ะต้องทำงานก่อนรถไม่ใช่
อืม โอ้อืมอืม
เออมันต้องได้เหยียบขาดคึกรถก่อนสิ
อืมอืมอืม
แต่นี่มันบ่ได้มีหยังมีแต่ว่าตัวนี้เบรกให้จำไว้ว่าเบรก
ทางลุง อืมอืมอืม
ตัวนี้ล่ะคันเร่ง เบื้องนี่
อ้าวใช่ถอดเกิบเลยบ่นะ
ผู้คน
โอ
คือ
ผู้คน้นะเรียนครับครับ
บ่เพิ่นให้ใส่เกิบผ้าใบเด้
อัน เวลาก่อนเฮาสิออกตัวเฮาสตาร์ทแล้วเนาะเฮาเหยียบเบรกปึ๊บเฮาอยู่ในตำแหน่งว่างขึ้นขึ้นรถปึ๊บมาเลย อ่า ต้องอยู่ตำแหน่งว่างขึ้นรถมานี่เฮามันรถเฮาอยู่นี่เนาะนะครับเปิดปิดจักปึ๊บ แล้วถึงมา ว่างนี่คืออยู่ว่างนี่ ว่างแล้วนี่มันนี่คือตัวสิไปหน้า
เบรกเด้อ
ตัวนี้เหยียบไว้อยู่ตัวนี้ตัวเขาเขาเขาเบิ่งเขาเลย
เหยียบเหยียบเบรกไว้ก่อน
ดึงมาเออมันเหยียบนี่แล้วตัวนั้น
เออ
เออตัวนั้นก็ได้ตัวนี้ขึ้นก็ได้
เนี่ยพ่อ เนี่ยพ่อก็บ่อยู่ซ้ำมื้อนี้เนาะ
หยุดดิ
เนี่ยพ่อบ่อยู่วัด
นี่แม่น
ตัวนี้ก็แม่นคือตัวนี้นี่อันนี้เรายังบ่มั่นใจว่าตัวนี้กับตัวนี้นะมันเป็นระบบออโต้กับระบบเฮาใช้เอง
อันนี้นี่ เป็นเกียร์หนึ่งพอเหยียบแห้งแล้วก็มันขึ้นเลขหนึ่งนะเออโอ้
มันสิเป็น บืดมันหยังนั่นแหละ
อืม
เอาลง เอาลงปึ๊บคอย
อืม
คอยยานจะไปปะเฮงดิ คอยยานออก
ทางมองทางหน้าลูกค่อยๆย่าน
มองทางหน้า คอยยาน เออคอย
อ่า
เลี้ยวเลี้ยวเบรกเออ
โอ้ยอย่าเบรกอย่าเหยียบแห้งหลาย
เลี้ยวแม่เลี้ยวแม่
เออค่อยๆตอนนี้ทางลุงเพิ่นก็สอนหลาน
เลี้ยวแห้งเลี้ยวแห้ง เลี้ยวแห้ง
เอ้ยฮะเป็นกำลังใจให้หลานนี่เด้อ โดยโดย
กลับคืนกลับคืนกลับคืนไว้ไว้
อืม
โอ้ตัวต้องเบิ่งผู้แล้วรถมันสิมาพี่ตัวยังบ่หมุนหรือออกว่าอะไร
อืมเบิ่งเด้อ
ไปหน้าเรื่อยๆไปนั่นนะ
เออ
เอาค่อยๆค่อย
ไม่เคย
ๆค่อย
อย่าเบรกแห้งหลาย
อันตัวก็เบิ่งรถพร้อมแล้วเอ้ยเว้ารถมันสิไปพุ่นตัวยังบ่หมุนพวงมาลัยออก
อืม <laughs> อ่าตั้งใจลูกตั้งใจอ่ะมีสติมีสติ
ค่อยๆ อืมตั้งสติ
อืมให้มีสติ
ตั้งสติอยู่กับรถคือตีนน่ะอยู่กับเบรก
อืม เออ
ให้ตัวฮู้ว่าเน้นลงน่ะคือรถรถจอดรถหยุด
อืม
เบรกเด้ เลี้ยวเลี้ยวหักหลายๆหักแห้งหักจนรถว่าจนรถมันไปได้หมดแล้วจนรถว่าแฮก
อืม อืม
ว่าเออ มันวิทย์แล้วจะมี
อืม
มันมันตรงแล้วกับทางที่เราต้องการเราอยากไป
อืมให้มองนักทางหน้าเด้อ
เออ เลี้ยวเลี้ยวแล้วคอยย่าไปนำ
อืม ฮะเป็นกำลังใจให้ลูกชายเด้
อืม
อ
อย่าพาอันแตะมันคันเร่งให้เป็นจ้ะว่า
เออ ลูก ผู้ลุงก็กำลังสอนอยู่บ่ให้เบรกแห้งลูก
มันบ่ทันเลิกมันบ่ทันเลิก
จังได๋เพราะว่า รถบ่ทันนั่นนั่นเพราะว่า เมาก่อน
โตเวลาโตโตหมุนพวงมาลัยเวลาเฮาโค้งเฮาเลี้ยว โตต้องโค้งต้องหมุน
อืม
ให้ได้ ได้จังหวะมันนั่นแหละให้ได้โตกามันหลีกได้แหละบอก
อีกอีกเลยเหรอ
เออ
ตั้งตั้งสติลูกมีสติ
ต่อไป
เออ
หมุนถ้ามันสิมานี่ตัวก็ฮู้อยู่ว่ารถมันต้องไปพี่ตัวก็หมุนต้องหมุนมาพี่
อืม
มา
อืม
คือตัวนี้น่ะมันอยู่ที่อยู่ที่เฮาพวงมาลัยนะ
อืม
เฮาบังคับมันว่าเฮาเฮาอยากให้รถไปใช้
หมุนบัดนี้ หมุนนะแม่บัดนี้
กันว่าทางเป้าหมายคือตัวสิไปจังซี่ตัวก็ต้องหมุนมาพวงมาลัยหมุนมาจนว่ามันได้เป้าหมายของตัวพุ่นแหละ
เออ
หมุนมาจนได้เป้าหมายเฮาเฮาอยากได้เฮาอยากไปหม้องไหน
เอ้ย ครับหัดอยู่เดินวัดได้นี่
เออ แล้วก็ เออลบคืน คือรถมันทางจังซี่เป้าหมายเฮาคือสิไปจังซี่เฮาต้องหมุนรถ
อืม อืม
หมุนจนได้เป้าหมายเฮาหมุนไปเรื่อยหมุน หมุนกะจนนั้นเออเฮาได้แล้วปุ๊บ มันสิหอยคืนปั๊บหน่อยหนึ่ง
สู้สู้
ตรงไป
เออเดี๋ยว
ตีน ตีนเบื้องอ่ะเบื้องซ้ายเฮาตัวเฮาแปะไว้นี่นะ แม่นหลังหลังตีนรถรถ ตัวก้าว่าตีนตัวเหยียบอัน เหยียบอันนั้นตีนรถก็เหยียบอันนั้น แม่นตีนแม่นตีนรถเบื้องนั้นรถอันตีนตีนซ้ายตัวละ อ่า คือตัวตีนซ้ายตัวเบื้องนั้นน่ะ มันอยู่หลังตีนรถหลังตีนรถ ข้างหน้า
ผู้ลุงนี่ก็เป็นพี่น้องทางคุณพ่อโชคชัย
อ้าวหมุน หมุน หมุนหมุนได้เป้าหมายซ้ำที่ตัวอยากไปเออหมุนจนมันได้
หมุนจนมันได้
หมุนยังบ่ได้ตัวยังปล่อยรถไปมันก็ต่ำแล้วก็ คือว่าจังซี่ตัวหักคืนหักคืน
<laughs>
หักคืนก็คอยหักจังว่าว่า มันได้จุดหมายเป้าหมายของเฮาสิไป
ให้เบิ่งแน่เบิ่งไกลๆนี่
เบิ่งกระจกพร้อมแล้วจังคอยเบิ่งนอกกระจก
อืม
ไปเรื่อยๆมือเดียว
อืมให้ลูกเป็นและแม่สิเป็น
โอ้ยปิดเบิดนั่นแหละ
เออ
อ๋อนั่นคือป่าเจ้านั่นขับรถว่าขึ้นเหนือลงใต้
เป็น เป็น
จนว่ารถจนมุนคันหนึ่ง
แล้วขับรถเก่งเนาะ
เออบัดเดี๋ยวนี้นั่นให้ขับรถนี่
บอกล้า
สั่นปืน
เอาคือว่าจังซั่น
ลืมมัดคืออันช่างก็สิบ่ให้ขับนั่นเว้ลาขึ้นไปปุ๊บนะ
โอ
ตัวใดเคยเบรก
โอ
ตัวใดกระเล็งโอ้ยเช้าๆๆกันถามเดี๋ยวนี้เช้ารถมา
้ แต่ แต่ข้าวตะกี้นะครับไปเองได้
อ้าวตะกี้
โอ้
รถตู้เราตะกี้เราขี่พุ่น
อืม
ขึ้นเหนือลงใต้เลยตะกี้นะ
อืม
เราออกมาแล้วก็
ประเด็น
ตะกี้มันไม่รถวิโก้เลยแล้วก็ขับมาหาข่อยตะกี้
เออ
ขับมาแต่ ไปหาเพิ่นกับตัวเองจอดรถตัวเองไว้กัน
เออ
ส่วนนุ่งอินนั้นน่ะก็เพิ่นและขับไป
เออ
บัดเดี๋ยวนี้บ่กล้า
บ่กล้า <laughs> โอ้แม่นเราเราเคยนั่งสบายบ่
ฮะฮักฮักฮัก ฮักฮักฮัก อ่า
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
คือฮักพวงมาลัยนี่ ฮักจนได้ เป้าหมายทางของเฮาสิ
อืม
สิไป
เส้นทางที่เฮาอยากไปเนาะ
เออคือตัวนี้นะมันคือกันกับ ใจเฮา
อืม ตัวนี้สอนลูกชายก่อนเนาะ
ว่าเฮาสิไปทางใด ตัวพวงมาลัย
เนี่ย
พวงมาลัยคือเฮาเป็นตัวคุมมันคุมรถนี่ว่า
อืม
ผู้ใช้มันไปทางใด
อืม
คือตัวปล่อยรถไปจุลูจุลูไปคือตรงอย่างที่จริงๆแล้วนะทางอยู่พี่ตัวยังปล่อยมันไปมันก็บ่แม่นแล้วมันก็ไปอันนี้มันคือตัวบังคับรถว่าให้มันไปทางใด
อืมอืม เออแบบเฮาขับรถจักรนี่บ่ลุง
ตัว แต่เฮาขับรถจักรนะเอาไปซั่นรถ
เอออยากอยากไปทางใดแงกเอารถเนาะ
เออตัวจักรอ้อยตัวเลี้ยวตัวก็ต้องเวลาว่าเข้ารถจักร
อืม
เอออันนี้คือกัน
อืมเจอแน่ลุงบอกนะลูก
ตัวเวลาตัวจะเลี้ยวตัวยังจังซี่เป้าหมายเฮาสิเรื่องนี้เฮาต้อง
เห็น นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตีนเฮาต้องแปะไว้ชื่อนะเด็กก็ต้องเน้นมัน
อืม อืม บัดสิเอาออกจากเฮือนเด้อลุงเลย
โอ้ย
<laughs> ไปหาจอดไว้หม่องได้ก่อน
เด็ก บ่ยากดอกออโต้นี่บ่เป็นหยังดอก
<laughs> ย่านตอนเอาออกแต่เฮือนเนี่ยลุง
ไปเป็นหยัง
เลยต้องพยายามหัดถอยนำนะลุงเนาะ
เออ หมุน
เดี๋ยวกล้าให้เรื่องมือละหัดถอย
หมุน ถ้ามันมาปุ๊บเวลามันมาปุ๊บมาหลายๆเนาะนะเฮาสิเฮา ปล่อยพวกมาไล่สิเบาๆมือแล้ว
อืม
ปกติน่ะรถมันดึงขึ้นรถ มันสิดึงขึ้นในตัวมันเองอยู่ได้เลย
เดี๋ยว เฮาสิขอลงอยู่ทางล่างกัน
ปล่อยเด้อให้แม่ลงก่อน
ให้แม่ลงกัน เดี๋ยวสิลงข้างล่างกัน นะตอนนี้ลุงกับหลานเพิ่น หึ เอานกมือคืนสบายดีป่ะลุง กินยังอ่ะ โอ้กินขนมแต่เช้าแท้อันนี้ ตอนนี้ทางลุงเพิ่นก กำลังสอนหลานอยู่ เป็นจังไดเอ้ย คักวะ คักอ่ะคักมันเป็นเด้อ ทางลุงเพิ่นว่า จะให้ลูกชายเป็นก่อนนี่จังสิหัดขับน้ำหลัง หาลองอีกดู อ่า อ่ะไปแล้วนะ ลุงสอนเพิ่น อ๋อแต่เพิ่นเบรก เบรกมาได้จนก้นเงื้อง ขี่ฮัดขี่ขี่ไปเรื่อยๆเนาะ อ่า ลูกชายฮัดครับฮัดขี่ก่อนนะใกล้แล้วแหละ
ตัวนี้มันเห็นมันเห็นเหรียญแบบคนยางมันก็เห็น ข้างหลัง แต่ก็เบิ่งยกสองข้าง อ่าแต่เขาสามารถไปเห็นกันได้เหรียญออกเหรียญไปทางนั้นแล้วนี่ถอย ถอย เออถอยดิ
อ่ะลองถอยว่าวันนี้ เออลองเบิ่ง เพิ่นสิลองถอย เออ <laughs> ลงเพิ่นสอนถอยเนาะ เริ่มแล้วพี่น้องหากก็ฮู้จักดาวหน่อยนึง คอยเฮียนคอยขับไปเดี๋ยวก็เป็นเองเนาะ อ่าขอบ มกขอบใจทั้ง เอฟ ซี เฮาหรือว่า เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะที่ให้กำลังแรงใจมา มื้อนี้ก็ ลูกชายลงมาหัดขับครับคันสิไปทางเดินโรงเรียนผัดมีหญ้าพี่น้องยันมันเมิน เลยมาหัดอยู่เดินนี่โอ้ยเนี่ยพ่อเพิ่นก็บ่อยู่ซ้ำอันนี้ไปเวียก แม่ก็อยู่ไกลๆได้เพราะว่า <laughs> ลุงเพิ่นเป็นคนสอนหลานชาย คือลุงนี่แกเป็นพี่น้องพ่อโชคชัย พี่น้องเดียวกัน นะคะ เออนี่เพิ่นสอนเปิดไฟ อืมไปอีกแล้วพอ <laughs> เดี๋ยวทางสะบุญสิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งเลาะส้มไปทางซิมเนาะ ซิมพุเพิ่นอ้อมทางพุ่น ว่าสิเนี่ยพ่อเพิ่นอยู่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นคือสิไปธุระพี่น้องเนี่ย ทางลุงกับหลานเพิ่น พาไป เป็นใดก็ติดตามให้กำลังใจเนี่ยพี่น้องในคลิปนี้ให้เป็นอันของลูกชายฮัดเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นของแม่ อ๋อนี่เด้ทางยาพ่อเพิ่นสร้างกุฏิหลังใหม่ เพิ่นมีบล็อกเรียบร้อยแล้วอันเนี้ย เนี่ย เพิ่นก็บ่ได้มานั่นลองเบิ่งจักเทื่อนี่สร้างกุฏิหลังใหม่ นะเดี๋ยวสิบุญสิ ขออนุญาต มาถ่ายทางนี้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่า อ๋อนี่เด้พี่น้อง ตัวมื้อนี้ก็ได้มาเลาะมาเบิ่งมาส้มให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวเพิ่นพากันฮัดถอยอยู่ผู้ลุงกับหลาน อาจารย์ได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามให้กำลังใจแน่เด้อ มือใหม่ฮัดครับพี่น้องให้กำลังใจลูกชายแน่ ทางผู้ ไปไป อืม เดี๋ยวได้เฮ้ย นะ ลุงเพิ่นสอน ตั้งสติแล้วลูกเด้อ นะไปทีนี้ อ้าวเดี๋ยว ใกล้แล้วใกล้แล้วฮู้จักดาวแหละ ให้ลุงเป็นผู้สอนกัน อืม อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเดี๋ยวในคลิปหน้าทางเมย์สิฮัดครับบัดนี้อันนี้ให้ลูกชายก่อนเนาะ อาจารย์ได้ก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็ สิจบเพียงส่ำนี้ซะก่อนเอามือเล็กมือหน่อยเนาะตอนนี้ฮะกำลังหัดใหม่ เดี๋ยวก็ค่อยเป็นค่อยไปก็คือสิได้เองแหละ เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็ฮัดครับฮัดเบรกเนาะ อืมลุงเพิ่นก็สอนดีพี่น้องลุงว่าใจดี สอนแบบง่ายๆเว้าง่ายๆ เพิ่นเด้ฮอดพุ่นล่ะ อ๋อเพิ่นเด้เพิ่นเฮียนเบรกเฮียนเปิดฟืนเปิดไฟ อืม ลุงเพิ่นสิ สิสอนหลานว่าอยากให้หลานมาลองเบิ่งอันขวดอันนี้ว่าซั่น เนี่ยขวดน้ำที่ตั้งอยู่นี่ อ่าถอยมาเลย <laughs> หลังถอยมาแล้ว ลุงเพิ่นสิลองให้หลานเพิ่นมาใส่น้ำขวดน้อยนี่เพิ่นน่ะ เบิ่งเด้อเพิ่นสิ เพิ่นสอนหลาน แล้วหลานเพิ่นสิแม่นบ่น่ะลองเบิ่งว่าสิเที่ยงบ่ เอาเบิ่งนำกันพี่น้อง <laughs> พิสูจน์พิสูจน์ เอาเอาได้เอ๊ะเอ๊ะมาแล้วมาแล้ว ความสามารถ โอ้โอ้ ว้า เปิดลอง ว้า ลุงไว้ลองเหยียบขวดเป่าเบิ่งดูว่าซั่น แม่นแล้วแม่นแล้ว
เลขว่าใช้ได้ได้ครับ
แม่นวะโอ้คันเหยียบขวดนี่ได้
ไอ้ถอยเหยียบปวดนึงเอาถอยเหยียบเหยียบเหยียบ
เออลองถอยเหยียบขวดบ้างดิ
ว่า โม่เลข
ถือว่าผ่านอยู่วะคืออยู่ดิ
ในทางของมันเป็นหลุมเป็นหยังเป็นหยังแยกข้างหลังเรา มองเดินอยู่มันเสีย ตัวนี้นะตัวต้องเข้าใจว่า เส้นตัวนี้ เส้นตัวนี้นะ มันตกเป๊ะลงกับรถมา เส้นตัวนี้อ้อยทางใดก็มันรถพ้นรถเข้าไปทางนั้นรถ คันเฮานี่
เดี๋ยวสอน
นี่มันก็ไปตามมันองศาของมันนี่แต่เข้าใจว่าเส้นตัวนี้มันรถพ้นรถเข้าตรง เวลาเขาถอยสิถอยนี่มันตามรถนั่นเขามองอยู่นั่นตัวนี้เขามองตัวนี้ก็มองกระจกก็
เพิ่นลองให้หลานถอยเหยียบขวดลองเบิ่งพุ่นน่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวปล่อยให้หลานกับลุงเพิ่น นั่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้สิขอจบก่อนเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่ให้กำลังแรงใจเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพาจากพี่จากน้องไปก่อน จากไหนก็ ขอบคุณขอบคุณที่เป็นแรงใจให้มาโดยตลอดเนาะไปแล้วพี่น้องพอกันในคลิปหน้าเด้อสำบายดี